สวัสดีครับ
พวกเราขอลาไปก่อนครับเฮ้ยยัง
ยังยังยัง
รีบไปไหนเรา
วันวันนี้แฟนๆของผมเนี่ยเขาน่ารักมากๆครับผม
ครับ
เขาเห็นว่าช่วงนี้การจราจรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดขัด ในกรุงเทพเขาก็เลยเว้ยไม่ใช่
ครับผม ไม่อ๋อ
เขาก็เลยเหมารถตุ๊กๆแล้วก็มีรถแห่ข้างบนด้วย
เดี๋ยว
มาเพื่อ
โคตรเท่เลยอะ
Golden Blood วันแรกของเราครับผมไหนบอกดิว่าติดตามได้ที่ไหน Golden Blood
ครับผมทางช่องสามครับผมกดสามสิบสามและทาง
WeTV ครับ แล้วยังมีที่ไหนอีก
ก็แล้วแต่ครับจะดูที่ไหนก็ดู
Facebook YouTube
อ๋อได้ด้วยเหรอ
อ๋อ
Twitter หมายถึงไปติดตามผลงาน
มี
อ๋อนึกว่าจะไปดูอ่ะครับผม
ข่าวข่าวต่าง
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้กับ Golden Blood เนี่ยไม่ได้มีแค่นี้มีอีกเยอะมากๆเลยแต่ว่าวันนี้เราเอาที่แบบว่าเขาสามารถเดินทางสะดวกมาได้ครับผมก็จะมีรถตุ๊กๆแล้วก็มีรถแห่อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราไป
ครับผม
พาทัวร์ต่อค่ะ
ดูกัน อ่าว่าว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่า
ได้ครับ
ไหนๆมันเป็นรถแล้วเนี่ยต้องมีคนขับ
เฮ้ย
อ่า
แล้วใครจะขับอะครับ
โบ๊ทน่าจะเหมาะที่สุดเลย
คนนี้น่าจะคนนี้เขา
ใช่
พวกคุณทำประกันกันหรือยังเออ
<laughs> ไม่ผมไว้ใจพี่ไง
นี่ไงคนขับเขามารอแล้วอ่ะ
ไม่ใช่คือในซีรีส์พี่บัวเขาจะแบบ ยอมขับรถให้ผมบ่อยมาก
เก่ง
ใช่
เก่งใช่สกายขับรถเองก็ไม่ยอมอยากจะขับให้
ใช่
วันนี้ก็เลยต้องโชว์เทคนิคขับซะหน่อย
แต่มาขับตุ๊กๆก็ไม่ได้
เฮ้ยลองดูไปถาม
เฮ้ย
อย่างนี้ก็ไม่เอา
พี่เขา ไปถามไปถามพี่เขาถามพี่เขาว่าขับยังไง
อ๋อ ไอพี่เรารอซ้อมกันกัน
เข้าผิดที่
ได้ป่ะครับพี่สวัสดีครับ มันขับยากครับพี่
ไม่ยากครับพี่ครับ
เอาสตาร์ทเอาแค่สตาร์ทก็ได้พี่ไม่น่าจะได้ออก ต้องมีอะไรไหมครับแค่แค่บิดกุญแจใช่ไหม
แค่นี้ก็ขับได้แล้ว
ครับ
ไม่ต้องเหยียบอะไรใช่ไหมครับ
ว้าวเลยอ่ะ
อันไหนคันเร่งอะครับ
ครับคันเร่งครับ
อ๋อคันเร่งเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยครับแล้วข้างล่างนี่คือเบรกครับ
ครับ ครั้งนี้เบรกครับ
ฝั่งซ้ายเลยนะครับ
ไม่ต้องเข้าขัน
ซ้าย
ออโต้
โอเคครับ
ไม่ออโต้ดิเกียร์เกียร์
ลอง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 ให้พี่เขาลงแล้วก็
ลองลองลอง
ธรรมดา
ขึ้นไปสตาร์ท
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
คันคันนี้เท่าไหร่ครับพี่เผื่อพี่ผมจ่ายถ้ามันพังอะไรขึ้นมาคันนี้เท่าไหร่
เมื่อก่อนก็แพงอยู่นะครับแต่ทุกวันนี้
อ๋อ ก็ก็แพงอยู่เมื่อก่อนก็แพงอยู่
ครับแต่ทุกวันนี้ไอ้ไอ้ช่วงโควิดราคาก็เลยลดลงครับ
อ่า แพงขึ้น อ๋อไม่ผมหมายถึงว่าทั้งคันเลยอะฮะเพราะว่าเผื่อ
ยังยัง ไม่ยังยัง
มึงยังไม่หยุดชวนพี่เขาคุยอีกเหรอ
เอา ไปขับไปขับซันไปขับซัน
จะลองไป ลองแอบสตาร์ทดูนะครับว่าจะยังไงครับผม
ไปขับไปขับเพราะว่าไปไหน ไปลมเฮีย
ไปไหนสยาม
ไปลมฮะ
ไปกันเองไม่ไป
สตาร์ทก่อนสตาร์ทก่อนอันนี้เกียร์ปะเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อเกียร์ไงถูกแล้ว
อย่าจับซีซัวอย่าจับซีซัว
เดี๋ยวรถมันพุ่ง เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าเรียบร้อยเกม
เข้าเกียร์ว่างไว้ยังไม่ใช่เข้าเกียร์หนึ่งนะพุ่ง
อันนี้เกียร์กระปุกหรือเกียร์กระปุก
ข้างหลังวิวได้หรือเปล่า
ไหนลองลองรับบทแบบว่าสมมติวิ่งขับอยู่รถวิ่งอยู่ตอนนี้ทำหน้าขับอยู่ด้วย
หักซ้าย หักขวา หักขวา หักขวา
เฮ้ย
ลูกระนาดลูกระนาดลูกระนาด
ซ้ายบ้างซ้ายบ้าง
ลูกระนาด
เฮ้ยดับเลย
รถดับ
เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
พอแล้วล่ะ
ใช่ครับผมอ่ะไปกันต่อฮะชึบชึบชึบ
มีรูปอะไรบ้างมีรูปอะไรบ้าง present
ก็ อันนี้เป็นทางทางด้านขวามือของผมใช่แล้วก็ทางซ้ายมือจะเป็นทุเรียนหมอนทอง
ใช่
ฮะใช่ก็จริงๆอ่ะเห็นมีมากกว่านี้วันนี้เขามาให้เราหนึ่งสองสามสี่คันแต่จริงๆผมเห็นว่าวิ่งทั่วกรุงเทพเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ รูปข้างหลังเนี่ยจะไม่เหมือนกันอ่า
อ้าวแล้วนี่ใครอ่ะ
เหมือนใครอ่ะ
เฮ้ยโห
ไม่เหมือนกันนี่ใครอ่ะ ไม่เหมือนกันนี่ใคร
รูปข้างหลังไม่เหมือนกันแล้วนี่ใครอ่ะ
เออ
เหมือนเหมือนโบ๊ทเหรอรูปนี้
อ่าการคิดไม่ทันไปคันอื่นครับ
สกายไงไม่เหมือนกันเนี่ยต้องเป็นสกาย
เป็นอันนี้เป็นนายน้อยอยู่แต่ว่าทุกทุกคันเนี่ยจะเขียน
อ๋อ เออ
GoldenBlood ไว้แล้วก็มี วันที่ฉายแล้วก็ช่องทางการฉายครบถ้วนครับผม
อันนี้อ่านหนังสือเรื่องอะไรอยู่อ่ะ
อันนี้อ่านหนังสือเรื่องโดราเอมอนตอนผจญไปของซูนิโอ
ผจญไป
ผจญไปด้วยเหรอ
ผจญไปเพราะซูนิโอปากแหลมพูดไม่ชัด
ไปต่อไปต่อ
ไป ต่อมาครับผมก็
เฮ้ย
อันนี้เป็นของ
นี่มันพี่ซันนี่นะ
ของพี่โบ๊ท
กระโดดกอดคอด้วยลูก
เฮ้ยคุณเซ็กซี่นะรูปเนี้ย
แค่นี้คุณก็เซ็กซี่เหรอ
หน้าคุณดูแบบเซ็กซี่อ่ะ
มันแบบเหมือนกำลังจะบอกว่ากำลังหนักอยู่แต่ก็ไหวอยู่
ไม่
ไม่นี่คือไม่หนัก
ไม่เหลืออะไรวะ
อันนี้ก็จะเป็นรูปของซันที่มีพัฒนาการแล้วก็คือหนวดซันตอนนี้ฮะจะเริ่มจะเริ่มเข้มแล้วใช่ถ้า อี พี แรกๆเนี่ยหนวดจะไม่เข้ม ใช่อุ้ยมันไหลอ๋อ
ไม่ไม่เขาเลยเขาเขียน
เอออ่ะพี่โบ๊ทพูดว่า
อันนี้ถ่ายตอนบ่ายไง
อ๋อ
เฮ้ยมีไอจีผมด้วย
อ่า
อ่า
อันนี้ไอจีคุณ
อ่า
ว้าย
ไม่ไอจีผมอยู่คันนู้นเนี่ย
อ๋อ
ไม่เห็นอ่ะ
ไหนไหนไหน present ซิวิ่งไป
มีเปล่าพี่
มีเปล่าวะ ไม่มีเลย
ทำไมไม่มั่นใจอ่ะ
คุยไว้เยอะอะ คุยไว้เยอะมีหรือเปล่า
อ้าวนี่ไงครับไอจีนี่ครับขึ้นด้านล่างครับผม ฝากใส่ด้วยนะครับขึ้นด้านล่างครับไอจีโอ้โหด้านล่างนี้ไม่มี
ไม่เป็นไรนะ
แต่ด้านล่างนี้
ไม่เป็นไรไอจีอะไรบอกไป
โอ้โห เตห้าตัว เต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 นนแซด
อ่า
ของผมสุกัสศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งนะครับ
เออ
เฮ้ย
ฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนแอบมาตอนไหนเหรอหรือว่าตอนที่เผลอไป เวลาที่ฉันต้องเดียวดายเมื่อหันไปทางซ้ายเหมือนฉันบังเอิญเห็นเธอ แต่พอฉันรู้สึกตัวอีกทีหวั่นไหวเพิ่งรู้มันคืออะไร คือสิ่งที่เรียกว่ารักก่อตัวกำลังมาหาฉันมันเริ่มที่เธอและความผูกพันกันและกันจนวันนี้ มันกำลังมารักที่แสนยิ่งใหญ่ รักที่ไม่ทำร้ายใคร รักมาหาฉันมันมหาศาลจนล้นใจ